เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะก็คือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้นะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้หรือกด time stamp ใต้ description นะคะก่อนอื่นต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าฉะนั้นมารับกำลังใจดีๆจากไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกเสมอไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้คือกิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตลอด 10 ปีในการทำคลิป YouTube นะคะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ากด speed ให้เร็วขึ้นช้าลงได้หมดเลยแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องกันเพลินๆได้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้คืออะไรแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะบางอย่างไพ่อาจจะไม่ขึ้นมาแต่เอาไว้ว่าไพ่ขึ้นมายังไงก็ทำนายแบบนั้นนะคะ โอเคราศีกรกฎนะคะ drive steadfastness positive outlook Jebo หรือ Gebo นะคะ Jera Ehwas นะคะ Ten of Pentacles Five of Pentacles The Chariot Ace of Cups Ace of Swords Seven of Wands Nine of Pentacles Ten of Swords Knight of Cups โอเคเดี๋ยวขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบถ้วนนะคะ
เป็นคำแนะนำหรือแนะแนวหรือว่าคำเตือน ได้ใบนี้นะคะขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะคะ Everything ending leads to a new beginning สิ่งดีๆมากมายกำลังรอเข้ามาหาคุณอยู่โอ้เลิศนะแล้วก็เร็วๆนี้คุณอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่และคุณจะบอกลาบางสิ่งบางอย่างเสียก่อนไม่ต้องกังวลยังไงสิ่งใหม่ที่เข้ามาจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนโอ้เลิศนะเลิศจริงๆนะคะฉะนั้นแปลว่าเป็นการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะบางสิ่งบางอย่างจงเชื่อเซนส์ของตัวเองด้วยนะคะเซนส์เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอต้องใช้ร่วมกับเหตุผลและความเป็นจริงไม่ใช่เซนส์อย่างเดียวเดี๋ยวจิตหลุดคิดว่าเราเป็นผู้วิเศษไม่เอานะจ๊ะ เนี่ยเซนส์กิ่งฟ้าจะพูดเสมอทุกอย่างต้องใช้ประกอบการบนหลักความเป็นจริงนะคะเพราะว่าไพ่อะจะบอกเลยว่า ช่วงเนี้ยอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้อย่าให้มิจจี้มิจฉาชีพมาทำให้ปักปั่นประสาทหรือว่าไปเชื่อพวกมิจฉาชีพได้มันมีทุกรูปแบบระวังให้มากๆนะคะแล้วที่สำคัญช่วงนี้ใช้เงินใช้ทองอ่ะใช้อย่างมีสตินิดหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าใช้เงินเก่งหรือมีเหตุจำเป็นต้องใช้ตังค์ถ้ามันจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้แต่ถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นพักได้พักก่อนอย่าเพิ่งใช้ตังค์นะคะที่มันแบบให้มันสิ้นเปลืองนะคะถ้าพูดตรงๆช่วงนี้อย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงละกันนะคะนี่เตือนแต่ถ้าเราบอกว่าเรารู้ limit ตัวเองอยู่แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะแต่ไพ่เขาจะขึ้นเตือนตรงจุดนี้นะแต่มันแปลว่าเป็นการสิ้นสุดมันแปลว่าสมมติคุณเองอะค่ะอาจจะบอกว่าสิ้นสุดจากความสัมพันธ์บางคนบอกว่าเจอมิตรภาพที่จอมปลอมเจอความสัมพันธ์ในเชิงความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เปรียบเปรยนะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครไม่ว่าคุณดีหรือคุณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่มาดูกิ่งฟ้าถือว่าคุณทำกรรมดีคุณได้กรรมดีถ้าคุณทำกรรมชั่วคุณก็ได้สิ่งนั้นกลับไปแค่นั้นเองนะคะแต่แค่จะบอกเฉยๆว่าถ้าที่ผ่านมาเราก็ทำในสิ่งที่ดีหรือเราเป็นผู้โดนกระทำจริงๆนะคะเอาแบบไม่เข้าข้างใครไม่เข้าข้างตัวเองเอาหลักความเป็นจริงนะกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายแล้วสิ่งที่มันไม่ดีนะเหมือนไพ่บอกเลยการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ย positive outlook Gable หรือว่า Jera มันขึ้นมาหมดเลยเป็นลักษณะของคำว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีโอกาสที่ได้รับสิ่งมงคล ของมงคลหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นความสิริมงคลหรือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกประหยัดตังค์นิดนึงหรือใช้เงินอย่างมีสติมันจะเป็นคำเตือนเฉยๆว่าอะไรที่มันเป็นคำว่าสิ้นเปลืองอย่าใช้มาก แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้เพราะว่าจริงๆเงินทองช่วงนี้ของคุณมันเป็นช่วงของการกอบโกยมากกว่ามันเหมือนเป็นช่วงของคำว่าการรับทรัพย์อะค่ะไม่ใช่การเสียทรัพย์เข้าใจไหมรับเข้ามา ดึงมันเข้ามา <laughs> ประมาณนี้แล้วก็หนึ่งอย่างที่เป็นคำเตือนอย่าอีโก้สูงอย่าคิดว่าตัวเองเก่งหรือเด่นกว่าทุกคนนะคะบางสิ่งบางอย่างต้องฟัง หรือดูหลายๆอย่างรอบข้างด้วยนะคะดูความเป็นจริงด้วยแล้วก็ฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างก็ดีในบางครั้งนะคะแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่จริงเอามาปรับปรุงแก้ไขติชมอะไรเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่มันไม่จริงไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะไพ่เลยขึ้นว่าถ้าอีโก้สูงหรือว่าเราเองไม่สามารถแบบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่สามารถให้ใครมาเติมเต็มเราได้ปัญหาจะเกิดทำให้เรามีแต่ความทุกข์ใจ การเชื่อตัวเองเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่การเชื่อตัวเองโดยที่บางทีบางครั้งเรามั่นใจเกินเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันบางทีบางครั้งมันเป็นปัญหาได้ค่ะมันคืออีโก้โดยที่ไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามนะคะต้องระวังตรงจุดนี้แต่ถ้าเราบอกเราไม่เป็นข้ามคำทำนายนี้เลยไม่ต้องใส่ใจแต่ไพ่เอาแค่ขึ้นมากิ่งฟ้าเลยต้องพูดนะคะแล้วก็ถัดไปอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมอย่าให้มิจจี้หรือมิจฉาชีพอย่าไปคลิกลิงก์แปลกระวังนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะถัดไปบางท่านถ้ามีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรือออกรถมีโอกาสสูงมากๆหรือบางคนอาจจะบอกต้องเดินทางชีพจรรองเท้าในช่วงนี้เยอะดีค่ะชีพจรรองเท้าเราดีมากๆนะคะแต่ช่วงนี้คุณต้องทำงานหลากหลายอย่างบางคนบอกงานลาดงานหลวงฉันต้องทำหมดเลยหรือบางคนต้องทำงานเยอะทำงาน OT หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำงาน overload หรือทำงานเยอะนิดนึงฉะนั้นขอให้คุณพักผ่อนอย่างเพียงพอละกันทุกงานที่คุณทำคุณจะเพิ่มศักยภาพและความสามารถและคุณทำได้สำเร็จทุกงานเนี่ยไพ่ขึ้นความสำเร็จแล้วไพ่ขึ้นโอกาสไพ่ขึ้นจะมีคนเล็งเห็นในศักยภาพและความสามารถของเรามากยิ่งขึ้นช่วงนี้บางท่านอาจจะได้มรดกหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะไปรวมกลุ่มหรือว่าเขาเรียกว่าครอบครัวหรือช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือคนกลุ่มก้อนเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็คุณจะมีการหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีค่อนข้างสูงมากๆและคำว่าหนี้สินจริงๆกิ่งฟ้ามองว่ามันจะดีขึ้นนะถ้าสมมติคุณใช้เงินอย่างมีสติจริงๆอ่ะหนี้สินของคุณจะเบาบางลงหรือว่าคุณเองอาจจะแปลว่าการเงินของคุณช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเรารู้ limit ตัวเองมากยิ่งขึ้นมีสติในการใช้ตังค์มากยิ่งขึ้นแล้วไพ่ขึ้นฤกษ์งามยามดีเห็นไหมฟ้าเปิดดวงเปิดทางเหมือนไพ่ที่คำแนะนำเลยทุกอย่างมีเวลาของเขาทุกอย่างมีลงล็อกเวลาล็อกเวลาให้สำหรับคุณอยู่แล้วนะคะฉะนั้นฤกษ์งามยามดีบางคนอาจจะบอกขึ้นบ้านใหม่ มีงานมงคลงานบุญได้หมดเลยแต่อาจจะเป็นคำว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำไปเป็นช่วงของการกอบโกยอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคืออะไรคะรับทรัพย์เข้ามาค่ะไม่ใช่ทรัพย์ออกรับมันเข้ามานะประมาณนี้คุณจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้นหรือเซนส์ของคุณอาจจะทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกช่วงนี้คุณจะมองเห็นอะไรที่แบบ มองเห็นคนรอบข้างหรือมองเห็นสิ่งต่างๆเห็นความทุกข์ความสุขมากยิ่งขึ้นคือมันถึงจุดหนึ่งอะชีวิตเราอะบางทีการเข้าหาธรรมหรือธรรมชาติหรือธรรมะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะคือไม่ได้แบบต้องธรรมะจ๋าขนาดนั้นแต่คือขอให้คุณเองมีเป็นความดีที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจหรือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นความมงคลดีกว่านะคะฉะนั้นเลยบอกว่า ช่วงนี้เซนส์หรือว่าหลักความเป็นจริงหรือคุณจะเข้าใจคำว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัจธรรมชีวิตบทเรียนบททดสอบมันทำให้คุณเองเติบโตในเรื่องของความคิดไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆนะคะช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างคือคุณเองอ่ะจะได้หลุดพ้นจากคนที่มันไม่ใช่จริงๆเนี่ยไพ่ขึ้นมา2รอบเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะแบบออกห่างหรือถอยห่างจากคนที่มันไม่ดีคนที่มันไม่ใช่เหมือนเราจะเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นนะใครมาดีมาไม่ดีหรือใครที่แบบว่าจะช่วยเหลือเราตอนที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งใครแบบเขาเรียกว่าออกจากเราไปเลยตอนที่เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนจะเห็นเหมือนพิสูจน์คนหรือพิสูจน์อะไรบางอย่างในช่วงนี้ได้เลยนะคะแล้วไพ่ขึ้นเป็นเงินเป็นทองฉะนั้นช่วงนี้ลงมือทำนะเงินทองคุณจะดีขึ้นจะฟื้นตัวหรือการเงินจะเข้ามาดีมากๆหมั่นแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัว เขาเรียกว่าคนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะแล้วก็เจ้าเขาเรียกว่าสัมภเวสีผีเปรตที่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้ด้วยนะคะแต่หลักๆอย่าลืมนะคะถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าอะไรติดขัดประหนึ่งว่าเราอาจจะเหมือนประหนึ่งเจอเจ้ากรรมนายเวรหรือเจออะไรบางอย่างที่มันติดขัดในชีวิตหมั่นสวดมนต์ จริงๆหลักๆคือนั่งสมาธิและแผ่เมตตาและถ้าจะเสริมก็คือสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการเสริมพระคาถาเงินล้าน 9-30 จบพระคาถาเงินล้านเนี่ยส่งเสริมได้ดีมากๆนะคะในเรื่อง คำว่าขจัดสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองได้ด้วยแต่อย่าสวดแล้วโลภนะคะสวดแล้วก็สวดเป็นสมาธิแล้วสิ่งต่างๆจะเข้ามาหาเองเนี่ยแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคือบางคนมีความเชื่อว่ายิ่งแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเขายิ่งมีพลังไม่จริงนะคะมันจะทำให้ใจเราเบาขึ้นใจเรามีความสุขแล้ว ใครที่มันคิดไม่ดีกับเราก็จะหลุดพ้นจากเราไปหรือทำให้แปลว่าศัตรูกับกลายเป็นมิตรก็ได้หรือไม่งั้นเขาก็จบกันไปข้างหนึ่งแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็เห็นไหมถ้าเราทำตามที่กิ่งฟ้าบอกศัตรูแพ้พ่ายใครที่คิดไม่ดีกับเราหรือเจ้ากรรมนายเวรจะหลุดพ้นหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการคลี่กรรมหรือคลายกรรม นะเหมือนเป็นการคลี่คลายให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะช่วงนี้ถ้าคุณคุยกับคนหมู่มากระวังในเรื่องของเรื่องสุขภาพหรือระบบทางเดินหายใจหรือโรคที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจนิดนึง <laughs> นะคะโรคภัยไข้เจ็บยังอยู่นะคะช่วงนี้ก็คือระวังนิดนึงกับการที่แบบบางคนแบบว่า กิ่งฟ้ายังใส่หน้ากากอยู่นะถ้ากิ่งฟ้าไปสถานที่ที่แบบคนแบบเยอะๆแล้วรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกิ่งฟ้ายังใส่อยู่ระวังนิดนึงในเรื่อง อาการป่วยไข้หวัดคัดจมูกหรือว่าการนอนหลับไม่เพียงพอแล้วทำให้แบบบางทีเชื้อโรคหรือโรคมันถามหาเราได้ง่ายหรือบางทีเราไปอยู่กับหลายๆคนแล้วแบบเนี่ยแย่งกันหายใจแล้วบางทีโรคภัยไข้เจ็บหรือไข้หวัดอะไรเงี้ยมันเข้ามาได้ง่ายระวังนิดนึงด้วยละกันใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้คือความสิริมงคลงานบุญงานบวชหรืองานมงคลอาจจะมีเองหรือเราไปร่วมงานคนอื่นหรือเป็นการขึ้นบ้านใหม่หรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าเอาพระมาสวดที่บ้านก็ได้เหมือนแบบประหนึ่งว่าสวด ทำบุญใหญ่ประจำปีของบ้านก็ดีนะคะจริงๆแล้วคือควรร่วมงานที่เป็นสิริมงคลหรือว่าร่วมงานบุญในช่วงนี้ก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะทำเลยค่ะการทำบุญนะกิ่งฟ้าบอกเสมออย่าทำแล้วเดือดร้อน1บาทก็คือบุญ5บาทก็คือบุญเอาแบบที่เราไม่เดือดร้อนทำได้หมดอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณนะคะแล้วก็ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขอให้เกิดพลังงานดีๆตามพลังงานไพ่อะไรที่เป็นคำเตือนจากไพ่ก็เก็บเป็นกำลังใจแล้วเป็นคำเตือนเอาไว้นะคะฟังอย่างมีสติเนาะแล้วขอทุกท่านมีสติทุกย่างก้าวค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนการหรือเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok และ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะบ๊ายบาย เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ